ライダー変身。
สวัสดีครับแฟนคลับไรเดอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการ TOKU-VS EP ที่ 2 วันนี้มาพบกับคู่นี้ Double Fang Joker ปะทะ Build Hazard Form ความสามารถผมจะเริ่มจาก Double Fang Joker ก่อนนะครับ Double Fang Joker แปลงร่างโดยฟิลิป โดยฟิลิปนั้นจะใช้ Fang Memory Memory รูปแบบจักรกลไดโนเสาร์ขนาดเล็ก เป็น Memory พิเศษที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเอง จะปรากฏตัวขึ้นทันทีหากฟิลิปมีอันตราย โดยฟิลิปจะใช้ memory อันนี้กับ Joker Memory ของโชทาโร่ในการแปลงร่าง หยุดนะฟิลิป แปลงร่าง ซึ่งพอแปลงร่างแล้วชุดเกราะทุกส่วนจะมีส่วนแหลมที่ยืดออกมา ในช่วงแรกนี้ฟิลิปจะไม่สามารถควบคุมร่างนี้ได้ ทุกครั้งที่ใช้ร่างนี้ ก็จะเสียการควบคุมและออกอาละวาด แฟงโจ๊กเกอร์นั้น มีพละกำลังและความว่องไวอย่างสูง อาวุธของร่างนี้ก็คือ Arm Fang ใบมีดที่ออกมาจากแขนขวาเพื่อฟาดฟันศัตรู ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดบวกกับความว่องไว และอาวุธอย่างที่ 2 ก็คือ Shoulder Fang อาวุธใบมีดที่ออกมาจากไหล่ขวา สามารถใช้ขว้างโจมตีใส่ศัตรูได้ รูปแบบการโจมตีคล้ายกับบูมเมอแรง และท่า Maximum Right โดยการใช้ Maximum Saber ที่ออกมาจากขาด้านขวา เพื่อเสริมการโจมตีให้กับท่า Maximum Right ท่าไม้ตายก็คือ Fang Striker เป็นท่า Spin Kick ลูกเตะแบบหมุนตัวเข้าโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง ศัตรูที่ถูกท่านี้โจมตีจะปรากฏสัญลักษณ์ตัว F หลังการโจมตีนั่นเอง ค่าพลังต่างๆของแฟงโจ๊กเกอร์มีดังนี้ สูง 195 เซนติเมตร น้ำหนัก 82 กิโลกรัม พลังต่อย 8 ตัน พลังเตะ 13 ตัน พลังกระโดด 30 เมตร วิ่ง 100 เมตร 3.2 วินาที ต่อมาเราก็จะมาดูความสามารถของ Build Hazard Form กันเลย Build Hazard Form แปลงร่างโดยคิริวเซนโตะซึ่งเป็นพระเอกของเรื่อง โดยการใช้อุปกรณ์เสริมอย่าง Hazard Seeker ร่วมกับ Full Button ในการแปลงร่าง ร่างนี้จะมีเสียงจากเข็มขัดว่า Super Base Match เสียงประกาศของร่างนี้ก็คือ Uncontrolled Switch Black Hazard Yabe มีลักษณะเด่นก็คือชุดเกราะจะเป็นสีดำ ส่วนของดวงตาจะเป็นสีตามร่าง Base Match ของฟอร์มนั้นๆ ร่างนี้จะมีพลังในการทำลายล้างที่สูง พลังเตะต่อยจะถูกอัพมาจากร่าง Base Match ปกติ แต่มีข้อเสียที่ใหญ่หลวงอยู่ก็คือ ถ้าหากใช้เป็นเวลานานๆ ผู้ใช้จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เนื่องจากส่วนสมองที่ควบคุมสติสัมปชัญญะนั้น จะถูกพลังฮาเซิร์ชครอบงำ ในพริบตานั้นผู้ใช้จะทำลายทุกอย่างที่เขามองเห็น และออกอาละวาดโดยทำลายเป้าหมายโดยไม่เลือกหน้า ด้วยพลังที่เหลือล้น ต่างก็ทำให้ศัตรูพ่ายแพ้หรือเจ็บหนักกันไปเลยทีเดียว และท่าไม้ตายของ Hazard Form ก็คือ การกดไปยัง Hazard Trigger โดยจะขึ้นสถานะว่า Overflow เป็นการปลดล็อกพลัง Hazard ไปอีกขั้น บิวจะรวบรวมพลัง Hazard เอาไว้ในมือ เอาไว้จับศัตรูแล้วก็ช็อตไฟฟ้า และปิดฉากด้วย Hazard Finish ในการเตะศัตรูเพื่อปิดฉาก และอีกหนึ่งความสามารถของ Hazard ก็คือ การเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ โดยการเปลี่ยน Full Button คู่ Best Match ให้เข้ากับสถานการณ์ที่ต่อสู้ โดยความสามารถต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปตาม button ที่ใช้ อย่างเช่น ฮอ Gatling Hazard รูปแบบนี้จะทำให้สามารถใช้ ฮอ Gatlinger ในการโจมตีได้ ต่อมากับรูปแบบที่ 3 ของ Hazard ไคโซคุเรชะอาเซิร์ร่างไซโซคุเรชะที่เพิ่มพลังด้วย Hazard Trigger จะช่วยเสริมพลังในการโจมตีด้วยไฮโซคุแฮชชาจะเพิ่มมากขึ้น และการโจมตีด้วยการใช้ท่าไม้ตายก็จะมีความแรงกว่าการใช้แบบปกติ โดยจะมีออร่าสีม่วงเสริมขึ้นมา และอานุภาพการทำลายล้างจะเพิ่มขึ้น ต่อมากับรูปแบบสุดท้ายของ Hazard ที่ใช้ในซีรีส์ก็คือ คีรากอน Hazard Form รูปแบบนี้สามารถใช้ดาบอย่าง Beast Crosser ของคลอสออกมาใช้ได้ ต่อมาเราจะมาคุยค่าพลังของ Hazard ในรูปแบบต่างๆ รูปแบบแรก Rabbit Tank Hazard ส่วนสูง 197.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 101 กิโลกรัม พลังต่อยแขนขวา 19.8 ตัน แขนซ้าย 34 ตัน พลังเตะขาขวา 47.4 ตัน ขาซ้าย 35.6 ตัน พลังในการกระโดด 77 เมตร ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 1.4 วินาที ต่อมารูปแบบที่ 2 ของ Hazard ฮอ Gatling Hazard สูง 197.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 101 กิโลกรัม พลังต่อยแขนขวา 19.4 ตัน แขนซ้าย 20 ตัน พลังเตะขาขวา 27 ตัน ขาซ้าย 28.4 ตัน กระโดด 58.4 เมตร ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 1.4 วินาที รูปแบบที่ 3 ของ Hazard ไคโซคุเรชะ Hazard สูง 197.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 101 กิโลกรัม พลังต่อยแขนขวา 24 ตัน แขนซ้าย 25.4 ตัน พลังเตะขาขวา 30 ตัน ขาซ้าย 27.6 ตัน กระโดด 55.2 เมตร ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 1.3 วินาที และรูปแบบสุดท้ายก็คือคีรากอน Hazard สูง 197.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 101 กิโลกรัม พลังต่อยแขนขวา 39.4 ตัน แขนซ้าย 33.8 ตัน พลังเตะขาขวา 35.2 ตัน ขาซ้าย 48.2 ตัน กระโดด 66.4 เมตร ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 2.5 วินาที มาถึงช่วงวิเคราะห์ สองร่างนี้มีจุดที่เหมือนกันก็คือ เป็นร่างคลั่งทั้งคู่ แต่รูปแบบในการคลั่งจะต่างกัน Fang Joker แปลงร่างเสร็จแล้วก็คลั่งเลย ส่วน Hazard Form ของบิลต้องใช้ไปสักพักก่อนถึงจะคลั่ง ถ้าเอาจุดนี้มาวัดกันเนี่ย ผมว่าบิลได้เปรียบ เพราะก่อนที่บิลจะคลั่งเนี่ยยังมีสติอยู่ใช่ไหมเซนโตะมันก็ฉลาดด้วย อาจจะหาทางจัดการ Fang Joker ได้ แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าสองคนนี้สู้กันในโหมดคลั่งทั้งคู่ ผมว่าเราก็ต้องมาวัดกันด้วยค่าพลังแล้วล่ะ ผมว่าบิลฮาซาร์ดกินขาด เพราะค่าพลังของบิลฮาซาร์ดแต่ละแบบเนี่ย เหนือกว่าพลังของ Fang Joker ประมาณเท่าตัว มันจะมีรูปแบบหนึ่งที่ hazard form ของบิลค่าพลังไม่สูงมาก ก็คือฮอลเกตลิงฮาเซิร์ตฝั่งบิลมีปืน Fang Joker มีแค่ใบมีดอะสิ ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เอาแค่ร่างในเฉพาะในซีรีส์นะครับ ในมังงะไม่นับนะของดับเบิลอะที่มันจะมี Fang Trigger กับ Fang Metal อะ hazard form ของบิลก็นับแค่ที่โผล่มาในซีรีส์นะ ถ้าเอาจริงๆ hazard form ของบิลก็คือมีเยอะมากๆ ก็ทุกคนคิดว่าไงครับ ส่วนตัวผมมองว่าบิลชนะครับ ด้วยความหลากหลายในรูปแบบการต่อสู้และค่าพลัง ที่มันเหนือกว่าดับเบิล Fang Joker ชัดเจนมาก ก็คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะ วิเคราะห์เปรียบเทียบค่าพลังตามที่ Official เขาปล่อยออกมา ก็ใครที่เชียร์ดับเบิลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อยากได้ตัวไหนปะทะกันอีก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ และสามารถพูดคุยกันได้ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ กดติดตามช่องไว้นะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย